บอยผอมลง
อ่า ถามเลย
ออกกำลังกายเหรอหรือว่า
ลดอาหาร
ทำงานเยอะ
ลดอาหารนี่ขึ้นมาหน่อยแล้ว
เอาอะไรนะ เอาเอาเลยปะ
ถามถึงเรื่องหน้าเลยได้ไหมอ่ะ
ครับผม นะเมื่ออย่าเพิ่ง
ได้ ได้หมดเลยนะคะ
เอาเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้ก่อน
เอาเรื่องนี้เรื่องหน้าต่อจริงๆนิดนึง
เรื่องเรื่องหน้าก็ได้ นิดๆนะ
เอาไปนะ
ครับผม ครับเรื่องเล่าคืน
กับการกลับมาของคืนเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีพี่
เรื่องเล่าคืนเฝ้าผี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ต้องบอกว่าสนุกกว่าเดิมสนุกกว่าเดิมนะครับมีทั้งความน่ากลัวมีทั้งความตลกมีทั้งความสนุกมีทั้งลุ้นแล้วก็มีดราม่านะคือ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 ผมว่าเอ่อ มันมีพัฒนาการ
อ่ะ
ของของการเอ่อผูกโยงเอ่อตัวละครแล้วก็เรื่องนะครับให้มัน ให้มันเป็นเรื่องเดียวกันกันมากขึ้นทั้งทั้งที่มันเป็นจริงๆมันเหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้มันอาจจะจะมีความแยกในการเล่าเรื่องผีแต่ครั้งนี้มันมันมีการโยงโยงกันอะไรบางอย่างครับซึ่งซึ่งซึ่งผมว่ามันมันลงตัวกว่าเยอะนะฮะแล้วก็เอ่อสนุกสนุกมันมันมันหลายรสมันมันน่ากลัวไหมมันก็มีความน่ากลัวอยู่นะครับแต่ก็มันไม่ใช่แค่น่ากลัวอย่างเดียวนะครับมันมีความสนุกมันมีความตลกมันมีมันมีความซึ้งด้วยอะไร
อย่างแคสนักแสดงมาแต่ละคนนี่คือแบบว่า
โอ้โห
เด็ดมาก
โอ้โหต้องบอกต้องบอกนะฮะว่าเอ่อ ต้องมาดูการแสดง ของ นักแสดงทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้คือแบบสุดยอดมากๆนะครับเริ่มด้วยคุณนุ่นคุณนุ่นนี่คือโอ้ย
สุดยอดอยู่แล้วเนาะ
โอ้ โอ้แล้วแล้วแล้วคุณมาดูเขาแสดงสดๆอ่ะ
ฮะ
มันมันส่งทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็ ฟิล์ม ฟิล์มก็คือไม่เคยเล่นละครเวทีแต่ว่าพอเล่นเรื่องนี้แล้วผมผมบอกเลยว่าโอ้โหนี่คือนี่คือที่ของคุณนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งของคุณที่ที่คุณจะคุณจะเฉิดฉายได้เลยนะครับแล้วก็อักก็เหมือนกันอักก็โอ้โหแบบดีแต่คนที่คุณต้องมาดูเป็นพิเศษคือเจ้าตั้ม
อ่า
มันเก่งอะ <laughs> เก่งมากครับ
เพราะว่าโจทย์โจทย์โจทย์แต่ละคนก็คือยากเหมือนกัน
ฮะ ใช่โจทย์ยากปีโป้ก็ก็โอ้โหแบบ
หล่อ
เอ้ยไม่คิดว่าจะมาได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นก็
ไม่ว่ามืดแค่ไหนก็หล่อครับพี่โก้
ครับ
พี่บอยรู้สึกไงหลายคนบอกหลัง renovate โรงละครแล้วมันมืดยิ่งกว่าเดิมมันเลยทำให้ดูน่ากลัวเข้าไปอีก
มันอึมมันอึมครึมมาก
ก็ก็ครับก็เรื่องนี้ก็ตั้งใจให้ให้ให้มืดแหละครับ
เออ
<laughs> ครับ
มันยากไหมกับการที่แบบว่าจะให้คนดูร่วมไปกับประสบการณ์บนเวทีเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่า
ผมบอกเลยว่าบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ทำละครผีในโรงละครเนี่ย เอ่อเอ่อตั้งแต่แรกเลยผมก็บอกกับทีมงานบอกว่า คุณต้อง trust ในความเป็นโรงละคร
ๆค่ะ
และในความมืด ถ้าคุณ trust ตรงนั้นได้การที่คุณจะเล่าเรื่องผี มันไม่ยาก มันมามันมา step หนึ่งละ มันมาได้ step หนึ่งละ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อแค่เดินเข้ามามันก็จะรู้สึกอืมมีความวังเวงอะไรบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นบรรยากาศโดยรวมครับ มันเป็นบรรยากาศโดยรวม ใครที่ชอบไปเที่ยวบ้านผีสิงมาดูกัน ใครที่อยากหาโอกาสเอ่อจับมือคนอื่นก็มาดูกัน <laughs> อ้าวจริง
เอาแฟนหนี
ๆ จริง ๆ มัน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 เอื้อให้แบบว่า โอ้ยโอ้ยโอ้มันเอื้อให้แบบ <laughs>
ค่ะอย่างเรื่อง interaction กับคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับพี่บอย
โอ้มันมันมันมี parti- คนดูมี participation อยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
อ่าก็ต้องก็ต้องรอดู
รู้แล้วเหรอ รู้แล้วเหรอ
จะไม่ spoil
ไม่ spoil <laughs>
เออให้ให้ทุกคนเตรียมตัวยังไงบ้างที่จะมาดูเรื่องเรา
มาสนุกครับ มาสนุกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเตรียมอะไรเลย มาสนุกกันเฉยๆเลย มาสนุกกัน แล้วก็เอ่อมาสนุกมาลุ้นมาตื่นเต้นมามามาสนุกอ่ะ
ฮะ
เหมือนเวลาคุณไปเที่ยวบ้านผีสิง หรือคุณไปงานฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาเลยครับ สนุกครับ
พี่บอยเขาถามเรื่องนึงครับ
ครับ
สองสี่เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้า
ครับ
เปิดโปสเตอร์มาหลายคนตกใจกับคนที่ยืนตรงกลางกับคนยืนข้างๆตรงกลาง
เปิดโปรเจกต์มาแล้ว หลายๆหลายๆนักแสดงคือแบบโอ้โห
<laughs> ครับ
มาได้ยังไงเกิดอะไรขึ้น
มาได้ยังไงก็ก็ได้ยินมาว่าเอ่อได้ยินมาว่าอยากเขาอยากเล่นละครเวทีกัน
อื ม
ก็เลยลองติดต่อไปนะครับ แล้วก็เอ่อพูดคุยนะครับเอ่อพูดคุยกันแล้วก็พอพอบทนี้มาก็คือ คือได้ยินมาว่านายอยากเล่นละครเวที
ค่ะ
ผมว่าจริงเหรออิ <laughs> ก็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 ไม่คิดไม่ไม่ตอนแรกก็ไม่ได้นึกถึง
ค่ะ
นะครับ พอบอกว่านายอยากเล่นเฮ้ยเรื่องนี้เหมาะกับเขานะ เรื่องนี้น่าจะเหมาะกับเขานะครับเอ่อแล้วก็เลยเลยนัดคุย แล้วก็นัดคุยแล้วก็ไหนมามาลองลองลองร้องเพลงให้ฟังกันมาอะไรต่างๆเนี้ยนะครับ แล้วก็แบบเฮ้ยเราผมผมผมชอบวิธีวิธีคิดของเขา
ค่ะ
ผมชอบวิธีการที่เขาเอ่อเอ่อสิ่งที่เขาอยากจะก้าวต่อไปในฐานะนักแสดงนะครับ แล้วก็แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้จะจะจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เขาแบบเอ่อทะลุไปอีกอีกขั้นหนึ่งได้นะครับ แล้วก็คุยกันแล้วก็เขาก็เขาก็อยากมากก็เลยก็เลยดีเลยก็ก็ก็ลงตัว
ตอนนี้กระบวนการถึงขั้นไหนแล้วคะสำหรับ
ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มซ้อมครับ ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มซ้อม
ย้อนกลับไปคือตรงนายกับเทศนี่คือเข้ามา cast ปกติ
เทศเองก็เข้ามา cast
เอาเอาเรื่องนายกับ cast ยังไงบ้างครับคือ
เออเออนายเนี่ยนัดคุยแล้วก็ลองดูซิไหนมาร้องเพลงให้ให้ฟังดูว่า เออ ประมาณไหนยังไง โอเค
อืม
ได้ โอเคละได้ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็เราเราเราก็มีการฝึก
ค่อยเข้าขา
กันเพิ่มเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคือคือต้องบอกว่าเรื่องนี้อ่ะด้วยด้วยสไตล์ของเพลงมันจะอีกแบบหนึ่ง
และในสุด
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนเอ
มาตร
ฟ้าจดทรายนะครับมันจะมันจะมีความป๊อปมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นมันเป็นยุคเพลงยุค fifties นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความป๊อปมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็สนุกสนานเลยเป็น rock and roll เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วในส่วนของเทศล่ะครับผม
นะครับในส่วนของเทศเอ่อก็ถามไปว่าเอ่อ อยากลองไหมปรากฏว่าตื่นเต้นมาก บอกว่าบอกว่าตื่นเต้นมากบอกโอ้โหพอได้ยินว่า ว่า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 อยากลองไหมเขาก็ตื่นเต้นมากเลยอ่ะงั้นมาลอง เทศมา cast เทศมา cast แล้วเราก็เห็นแล้วเราบอกเฮ้ย น่าสนใจว่ะเออเอา
ในเรื่องของภาษามันมีอุปสรรคนะคะพี่บอย
ไม่ครับไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้เป็นอุปสรรคไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยครับเขาเขาคือคือผมว่ามันก็ มัน คือคือคือเรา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  เราต้องเราต้องเข้าใจว่า ด้วยความเป็น ละครเวทีที่ทำให้คนพศนี้ดู และความเป็น musical นะครับมันจะเป็น มันจะเป็นมันจะเป็นอีกอีกแบบหนึ่ง มันมันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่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 ถ้าเผื่อใครที่เคยมาดู musical ก็จะรู้แล้วก็จะเห็นแล้วก็บอกเฮ้ยน่าสนใจมาก
แต่การมาของเทศกับนายเนี่ย หลายคนสงสัยครับพี่บอย ว่ามาในรูปแบบไหน หมดสัญญาหรือว่า
หมดแล้วหมดแล้ว
ก็คือเป็นนักแสดงอิสระ
อิสระแล้ว
เขาเป็นนักแสดงอิสระครับครับครับ
ก็คือมาร่วมโปรเจกต์กับพี่บอยได้เลย
ใช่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 
ไม่ต้องขอทางช่องสาม
ครับครับ
โอ้ อันนี้คือพี่บอยก็คือเปิด
รู้เรื่องนี้
ครับก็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 ทราบมา
เปิดโอกาสมา ค่ะ
ทราบมาอย่างนั้นครับ
ส่วนเพราะหลายคนชื่นชมในของเทศว่าเทศสามารถเล่นละครเวทีได้รุ่ง
ผมว่าโอ้โห คือคือผมว่าอยู่บนเวทีแล้วเขาเขาจะสง่ามาก
คนก็เลยมองว่าช่องวันอาจจะสนใจเทศในการเป็นนักแสดงในส่วนของด้านละคร
พระเอก ไหมคะไหมคะพี่บอย
เรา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 ทำทีละอย่างไหมเรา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 
อ๋ออ๋อถามนำไปแล้วเหรอ
ทำการแสดงละครเวทีกันก่อนไหม
อ๋อหนูถามนำไปก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
อ๋อแต่แค่พยักหน้าแต่แค่พยักหน้าโอเคพี่บอยฝากคืนเรื่องเล่ามีกี่รอบ
ครับ เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนะครับ เริ่มแล้ววันนี้นะครับเริ่มแล้ววันนี้นะครับทั้งเดือนมีนาคมนี้นะครับ หาซื้อบัตรกันได้นะครับมาสนุกกันมาสนุกกันอยากให้มาอยากให้มากันเยอะๆมา มาสนุกมากรี๊ดกราดมามาหัวเราะมาลุ้นมา มาสนุกอ่ะ
หัวเราะอย่างนี้อ๋อหัวเราะ
มาหลอนด้วยนะพี่บอย
มาหลอนด้วย
มาหลอนด้วย
หลอนมาก
โอเคครับ
ขอบคุณพี่บอยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่บอย